ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง แปดบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสองบาทถึง สิบสองบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบสี่สตางค์ถึง สิบสามบาทต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ถัดมาเรามาดูราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นเช่นกันค่ะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกจุดแปดสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบุชเซนราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เซนต์ต่อบุชเซน หมายเหตุ ราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล ย้ำเตือนกันบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ทำยังไง ง่ายๆ เพียงแค่ไปแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถโทรแจ้งกรมการค้าภายในเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย